สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวสดภูมิภาคกับสำนักข่าว บี เอ็ม ซี ที วี หรือสถานีโทรทัศน์ บี เอ็ม ซี ที วี สื่อดีชีวิตดีสังคมดีเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับกับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุลครับผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดป่าโนนสำราญฝ่ายธรรมยุทธอยู่ที่ตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับในพิธีสมโภชพระเจ้าใหญ่นาคปก สมโภชพระเจ้าใหญ่นาคปกในค่ำคืนวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับเป็นพระที่องค์สวยสง่างาม ครับโดยมีพระครูพรหมพจน์บริหาร เจ้าคณะอำเภอชนุมานฝ่ายธรรมยุทธ์และพระมหาจักรภพ ครับเจ้าอาวาส เจ้าคณะอำเภอเมืองฝ่ายธรรมยุทธ์ พร้อมทั้งคณะสงฆ์หลายหมู่มีพระอาจารย์ชุมพลกิติโกครับเจ้าอาวาสวัดภูหินเหล็กไฟหรือหลวงหลวงปู่เมียงโดยมีพระอาจารย์ประยุนกิติปัญโยเจ้าอาวาสวัดป่าหินซิวเอ่อเป็นพระเกจิอาจารย์เอ่อครับแสดงพระธรรมเทศนานำเอาหลักธรรมของบูรพาจารย์ต่างๆได้มาเล่าสู่อ่าครับญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมเอ่อครับสมโภชฟัง โอ้ครับโดยหลักธรรมหลวง ปู่แหวนหลวงปู่มั่นและก็ครับพระอาจารย์หลวงปู่หลวงตามหาบัวเออครับโดยครับเป็นหลักธรรมซึ่งครับใช้ในชีวิตประจำวันได้สร้างบุญสร้างกุศล เอ่อเพื่อว่าบุญกุศลจะนำพาเฮาได้มีความสุขกายสุขใจนี่ครับเพิ่นก็ได้เทศนาพระอาจารย์ประยุทธ์กิติปัญโยในค่ำคืนนี้โดยมีครับเจ้าอาวาสวัดป่า โนนสำราญนี่ครับพระอาจารย์ไพฑูรย์อภิปุญโญพร้อมกับคณะ สงฆ์อีกหลายหมู่ครับเพิ่นก็ได้ครับร่วมกันครับ สมโภชพระเจ้าใหญ่นาคปกในครั้งนี้มี ครับนายอำนาจชาญกล้าครับปลัดอาวุโสเป็นตัวแทนของนายอำเภอชนุมานนายครับธีรพัฒน์มีอาลีนี่ก็ครับเป็นตัวแทนได้มาจุดเทียนมงคลจุดเทียนเอ่อทำในค่ำคืนนี้เอ่อครับตลอดทั้ง ครับนายพนมศักดิ์ละภาเพศกำนันตำบลชนุมานก็ได้นำพา พุทธศาสนิกชนในชุมชนได้มาร่วมนี่นี่ครับมาร่วมกิจกรรมของทางพระพุทธศาสนาเป็นการส่งเสริมนี่ครับพระพุทธศาสนาตลอดทั้งข้าราชการบำนาญคณะครูก็ครับได้มาร่วมเป็นจำนวนหลายและมีประชาชนได้ครับมาร่วมสมโภชพระประธานหลายร้อยคน ได้จตุปัจจัยครับได้เงินทำบุญแสนกว่าบาทนี่ครับได้สร้างบุญสร้างกุศลตลอดทั้งร้านค้าร้านขายและก็ครับผู้มีจิตศรัทธาก็ได้มาสร้างโรงทานแจกโรงทานนี่ครับ ในค่ำคืนอันที่มีความสุขทางกายทางใจมาสมโภชพระประธาน <laughs> พระประธานรับพระเจ้าใหญ่นาคปกนี่ครับท่านผู้ชมครับก็เห็นได้ว่าครับประชาชนบ่ว่าจะเป็นมาจากทางไกลๆจังหวัดมุกดาหารนครพนมอำนาจเจริญอุบลราชธานีหลายครับตลอดทั้งพี่น้องเอ่อทางสปป.ลาวเพิ่นก็ได้มาทำบุญเพิ่นก็ข้ามมาทำบุญแล้วก็ข้ามไปข้ามมานี่เป็นพี่น้องกัน <laughs> เที่ยวยื้อยองยามครับพี่น้องนี่ก็คือครับในพิธีสมโภชพระเจ้าใหญ่ครับนาคปกที่วัดป่าโนนสำราญอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีอดีตคำนั่นสงวนอรอินนี่ก็ได้ <laughs> เป็นมกทายกได้นำพาสวดอิติปิโสภควานี่ <laughs> ครับเสียงกึกก้องดังทั่วครับวัดป่าในยามค่ำคืนนี่แหละครับท่านผู้ชมครับในการสมโภชสมโภชจิตสมโภชใจยัด <laughs> เพื่อให้มีความสุขความเจริญครับนี่สำนักข่าวครับส่งเสริมพระพุทธศาสนาก็ได้นำพามาครับเอากิจกรรมดีๆมานำเสนอนะครับโดยคุณประวัตินิธิเตจะยศกุลนี่ครับท่านผู้ชมครับมาเห็นภาพเลยกะครับประทับใจเป็นอย่างยิ่งคือครับประชาชนเนี่ยได้มาหลายครับในค่ำคืนอันที่มีความสุขเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับ
ก็สร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลนั่งสมาธิภาวนาเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์เป็นประจำในที่สุดแก่อายุถึงแปดสิบหกปีพลิกคำพยากรณ์เออพลิกคำพยากรณ์ได้ก็เลยสอนลูก
วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก
นาเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมชยมังคลังนาทิเมสรณังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย หิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเส ปนวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโต ภโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยทังบามาจาริสุปดากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานาลปันตเท ปันดากิเน
สัมปันโนสุขโต